สวยจังเลยค่ะพ่อ
สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาไว้ให้เราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ความสวยงามนะลูก แต่มันยังหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน รวมทั้งพ่อ และก็ทุกชีวิตบนเกาะล้อมนี้ด้วย
ธรรมชาตินี่ใครเหรอคะพ่อ เก่งจัง
นู่นไงลูกเห็นไหม อยู่ข้างหน้าหนูไงลูก ทะเล ท้องฟ้า สายลม แสงแดด สิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นเองไม่ได้ เดี๋ยวฟ้าลองหลับตานะลูกแล้วก็กางแขนขึ้นช้าๆ ได้ยินเสียงธรรมชาติคุยกับเราไหม
พ่อ ฟ้า ไปเร็วลูกตากำลังจะลงทะเลแล้ว
เดินไปเบาๆนะลูก เห็นไหมนี่หลบตรงนี้ก็พอ เต่าเนี่ยนะ เวลามันกระเทาะเปลือกของมันออกมาเนี่ย มันก็จะอยู่ในทรายประมาณ 2-3 วัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลานขึ้นมา คลานขึ้นมาพร้อมๆกันเพื่อที่จะลงไปในทะเลนู่นเพราะว่ามันจะทำให้มีโอกาสรอดจากนักล่ามากกว่าคลานขึ้นมาตัวเดียวไงลูก แต่ว่าในการฟักของเต่าแต่ละครั้งเนี่ยนะ มันก็จะมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นแหละ ที่จะรอดจากทะเลแล้วก็โตเป็นเต่าโตเต็มวัย ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นนะลูก จึงจะอยู่รอดได้
มองทะเล มองไกลๆมีสายฟ้าฟ้า สวยเหลือเกินภาพในตา ธรรมชาติ
สนับส